พร้อมเนาะ พร้อมนะห้าสี่สามอ่ะพี่ขวัญขออนุญาตอัปเดตถึงเรื่องสัญญากับทางช่องเจ็ดหน่อยค่ะตอนนี้
เอาสัญญาเลยเหรอ
อ่า
เลยเอาเลย
มันต้องปูอะไรก่อนดี
โอ้โหเออ
ละครไปแล้วไง
<laughs> เออ
ใช่เอาละครก่อนไหม
เออแล้วก็อ่า
อ่ะโอเคโอเคอ่ะโอเค
ก็ละครของที่ที่ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะคือละครเรื่องเนี้ยเป็น ละครที่ค่อนข้างเป็น แผลความรักของแต่ละรูปแบบ
แต่ละรูปแบบ
เออ
ใช่แล้วก็ขวัญเชื่อว่าในเวลาคนที่เราเจอปัญหาความรักเราจะคิดว่าเราทุกข์มากแล้วเราทุกข์ที่สุดแล้วเราออกมาจากมุมมองของตัวเองก่อน
อืม
แล้วมาในอีกมุมมองของความรักห้ารูปแบบที่เราสร้างขึ้นมาเราจะได้รู้ว่า <clears throat> สิ่งปัญหาที่เราเจอเนี่ยอาจจะหาวิธีทางออกแบบ ที่เราแสดงออกมาให้ทุกคนดูเพื่อที่จะได้ ดูละครมาเป็นศิลปะสอนดูตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
อินหนักไหมคะกับบทนี้เอง
เออน้ำตาท่วมมากเลยแค่ใน teaser เมื่อกี้
โหหนักมากละครเรื่องนี้เป็นละครที่หนักมากแล้วก็ซับซ้อนมาก
อืม
เพราะว่าเป็นความรักที่นอกเหนือจากเออในในในซีรีส์ของช่วงขวัญอะนะคะ
ค่ะ
จะเป็นความรักที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว ก็ไม่เชิง
อืม
ก็ยังรักอยู่แต่แต่มันก็จะมีไคลแม็กซ์ที่มันแบบเฮ้ยไม่ได้อะเขาไปกับเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีสุดท้าย the end ที่เราจะแบบเราจะหาทางออกรูปแบบของความรักยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราอยาก
เรื่องนี้ใช้ เรื่องนี้ใช้พลังเยอะแค่ไหนคะขวัญ
มีร้อยไปร้อยยี่สิบเลยค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่ามันคือเครียดด้วยไงที่ว่าบทไม่ใช่ว่าแบบเชิงเดียวอะคือเขาซับซ้อนซับซ้อนหลายหลายชั้นเชิงด้วยและการที่เราเป็นหมอเขาก็จะมีความร้องไห้มีความเสียใจในรูปแบบอีกมิติหนึ่งที่แบบ เขาจะมีการคิดวิเคราะห์ก่อนอะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ในเรื่องที่เราประสบพบเจอมามันเป็นเรื่องที่เรา ใช้ความรู้อย่างเดียวไม่ได้อะค่ะ
อืม เราอยากให้พลังเขาเรียกนะพลังบวกกับสาวๆยังไงบ้างที่แบบเออ ดันชีวิตไปตรงกับบทที่เราได้รับเล่น
<laughs> ถ้าทุกคนดูนะแล้วชีวิตตรงกับในทารินีของขวัญนะคะ
มันมีนะ อ่าฮะ
จะบอกว่า ยิ้มกับตัวเองเข้าไว้
อืมมันหนัก
<laughs> เพราะว่ามันหนักมากแล้วเราไม่รู้เราจะทำอะไรได้แล้วเราบังคับไม่ได้ด้วย
อืม อืม
ก็ขอให้ยิ้มกับตัวเองแล้วก็หาทางออกในความสุขของตัวเราให้ดีที่สุดก่อนว่าเราจะอยู่เพื่อรักหรือว่าเราจะถอยออกเพื่อให้เรามีความสุข
อืม
แบบไหนก็ได้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนซึ่งซึ่งขวัญก็เข้าใจในในสองมุมมองนะ
อืม
อืม
ขวัญก็จะมีใน part ที่แบบเออไม่เป็นไรก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
อ่า
อ่า
ก็ได้
อ่า
หรืออีกใน part หนึ่งที่แบบ เออฉันก็อยากมีคู่ชีวิตที่แบบเออจูงมือแบบมีลูกด้วยกันมีครอบครัวด้วยกันอย่างเงี้ยก็ มันก็เป็นเป็น part ที่ ไอ้นี่บอกไม่ไอ้นี่ก็บอกว่าโอเคอยู่เถอะอย่างเงี้ย
เรียกว่าสถานการณ์ขึ้นอยู่แต่ครอบครัวแต่ละคน
ค่ะ ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
พี่ขวัญฝากละครเรื่องนี้หน่อย
ฝากละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์ด้วยนะค
เออซีรีส์ละ
อ๋อขอโทษค่
ะ
ขอโทษค่ะ
ฝากซีรีส์ด้วย
ะ
ขอโทษค่ะช่องมีแต่ละคร
นะคะในเรื่องเออ เรื่องเปลือกรัก
เปลือกรักปมลวง
เกือบจะดีอยู่แล้ว
เรื่องนี้นะคะ
เกือบจะดีอยู่แล้ว
เออ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ในซีรีส์เรื่องเปลือกรักปมลวงนะคะ
เออ
ก็เป็นศิลปะของความรักในการที่เราทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดแสนสาหัสในห้ารูปแบบ แต่ว่าห้ารูปแบบที่เราสะท้อนออกมาก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ลองดูแล้วก็เผื่อสะท้อนเอามาปรับใช้กับชีวิตของตัวเรานะคะ แล้วก็ผู้ชายดูได้จะได้เข้าใจผู้หญิงมากขึ้น
เอ
เออ
ผู้
อ
อันนี้ดี
หญิงดูได้ดูดี แล้วก็เด็กๆก็สามารถดูเอาไว้ แล้วจะได้เลือก คู่ในชีวิตที่เราจะได้แบบ เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้แบบนี้เสี่ยงที่จะเป็นทัน แบบนี้เสี่ยงที่จะเป็นพี่โอมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ลองดูค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อัปเดตเรื่องงานยาอะไรคุณเออ
ค่ะ
ยังไงคะ
ยังไงคะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดนะคะเพราะว่าคือเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ช่องในการที่ว่าเปิด
เออ
เปิดกว้างโดยการที่ให้ขวัญเป็นคนแรก ในการที่ขวัญสามารถไปรับ เอ่อ รายการที่อื่นได้ รับละครที่อื่นได้
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ อย่างสมมติถ้าที่ช่องมีละครอะไรให้อย่างเงี้ย ก็แบบ เอ่อ หนูก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นละครที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นอีก part ที่เราได้เป็นนักแสดงเต็มตัวฟรีแลนซ์ที่อิสระ
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่ได้มีการเซ็นกับทางช่องเจ็ดอะไรยังไง
เอ่อ ที่ช่องเจ็ดให้โอกาสขวัญออกมาค่ะ ในการที่แบบปล่อยเป็นฟรีแลนซ์ แล้วก็คือเหมือนกับเราที่ผ่านมาขวัญก็ช่วยงานช่องทุกอย่างเสมออะไรอย่างเงี้ย งานวงงานมวยขวัญก็ไปสุดอืม
เออ เรียกว่าเป็นสัญญาใจหรือเปล่า
เออ เราไม่ได้สัญญาแล้วล่ะค่ะคือ
อืม
มันมากกว่าการที่จะเป็นสัญญาใจ เพราะว่าขวัญเติบโตมาเนี่ย เราก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่สร้างเรามาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญมาด้วยเหมือนกัน อย่างวันนี้พี่ออฟก็เป็นอีก อีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข่าวช่วงหนึ่งว่าขวัญกลับไปเซ็นกับช่อง
เซ็นเออ
อืม
ค่ะ
ครั้งหนึ่งอันนี้คือไม่ได้เซ็นหรือว่ายังไง
ใช่ ก็เซ็นค่ะ แต่ว่าที่ช่องเขาก็คือแบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เรา อยู่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้
แต่ก็คือยังอยู่ในสังกัดช่องเจ็ด
ไม่อยู่แล้วค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระ
ก็คือ ก่อนหน้านั้นคือมีการเซ็นแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ พูด คือด้วยการที่ที่ผ่านมาก็จะแบบว่ามี เอ่อ พี่ๆผู้จัดหรือว่าทางรายการด้านช่องรายการต่างๆอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่า เออ ให้น้องไปออกหน่อยได้ไหม แต่ด้วยการที่พอเราไปไม่ได้หลายๆอย่าง แล้วผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็เลยคิดว่าให้โอกาสขวัญไปทำงานตรงนี้ดีกว่า
แสดงว่าสัญญาที่ขวัญเซ็นไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเป็นโมฆะไปเลย
ก็ให้เป็นอิสระ
อ่า
อ่า
คือตอนนี้ขวัญก็คือเรียกง่ายว่าเป็นอิสระรับงานได้ทุกที่เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะ ก็ไปได้กว้างมากขึ้น อย่างเมื่อก่อนก็คือแบบอาจจะทำอะไรไม่ได้ เลย แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คือให้ ให้โอกาสในการทำงานของเราเปิดกว้าง
เป็นไงคะพอเป็นฟรีแลนซ์ของเราโอกาสในการรับงานมันท้าทายยังไงบ้างมันหลากหลายยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆเราก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าขวัญจะเซ็นช่องหรือไม่เซ็นช่องเพียงแต่ว่าตอนนี้ขวัญสามารถรับ รับปากได้เต็มปากว่าแบบเออขวัญสามารถทำงานร่วมได้หมดไม่ว่าจะแบบที่ไหนใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ช่องเจ็ดก็ได้ให้ ให้โอกาสขวัญได้เปิดกว้างขวัญแล้วก็ให้เราเป็นคนแรกด้วยในการที่เราแบบโตมาตรงนี้แล้วก็ยืนหยัดได้ได้ด้วยตัวเอง
แต่คือถ้าช่องมีละครก็เราก็พร้อมกลับไปเล่น
ใช่ก็ยินดีเหมือนเดิมค่ะ ใครเรียกเราก็เราไม่ได้โตมาโดยการที่แบบว่าเรา เราแค่คนเดียวอะ เราโตมาจากที่ทุกคนสร้างเราอย่างเงี้ย
สแกนงานมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้หลังจากที่เราแบบเป็นอิสระเต็มตัว
อุ๊ยไม่ต้องสแกนงานเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนสแกนงานทุกคนสแกนงานให้ขวัญหมดเขาก็จะแบบว่าขวัญพี่ว่างานนี้ดีนะ
Welcome อ่า
มีงานนี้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 
อ๋อมีตัวช่วย
ใช่
เออดีดีดี
แล้วจะแบบเออขวัญพี่ว่างานนี้ขวัญน่าไปนะ รายการนี้ขวัญน่าออกนะ
อ๋
อ่
แต่คือที่
อ
า
ผ่านมาหนูอาจจะแบบว่า เออหนูยังไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าติดเงื่อนไขบางอย่าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพี่ๆทุกคนบอกว่าเออพี่ตัดสินใจให้ดีแล้ว เราก็ go on เต็มที่
อิสระแล้วงานลุมเลยไหมคะขวัญ
แน่นไหมคะ
ก็ ก็เรื่อยๆค่ะ ก็ดีค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
อัปเดตหัวใจ
ะ
ะ
หน่อยเห็นเมื่อกี้พูดว่า
อ๋อ
เอออ๋อเออบนเวที
โสดโสดยังไง
เออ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 ใช่ใช่
อ๋อ
ยังไงคะใน
ยังไงเราโสด
เย็น
ละครแบบว่าเออ
เราโสด
เออ
ค่ะ
ชีวิตจริง
ก็โสดเหมือนเดิมค่ะ
อ่าส่วนสะบัดผม
อ่า
โสดอีกเหรอ
<laughs>
โสด
มันต้องสะบัดปลายผม
ส่วนสะบัดผม
โสดสวยเหมือนเดิม
เราสวยขนาดนี้ยังโสดอีกเห
เออ
ว่าเออนั่นอาจจะสวยเกินไป
รอ
อ่า
เขาบอกว่าผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงสวยทำงานเก่ง
เออ
เออ
หาแฟนยาก
อ่
เออ
เออซึ่งมันตรงกับเราเลยใช่ไหม
า
ตรงกับเราเลยค่ะ
เออ
ก็เลยตอนนี้กะว่าจะหาสักคนหนึ่งมาเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บเราไปเลย เราจะได้หยุดสักอย่างแล้วเราจะได้เอาเวลาไปมีแฟน
จริงๆมีคนแบบว่าแนะนำใครต่อใครให้ไหมคะขวัญ
ได้ เออมีคนเข้ามาหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะ วันๆหนึ่งก็อยู่แต่ที่ร้านทำเล็บ
เออ
หนูก็เลยอยากจะหาใครที่ถ้าอยากจะเปิดร้านทำเล็บนะคะ เทคโอเวอร์ร้านทำเล็บขวัญได้เลย ขวัญจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปหาแฟน
อันนี้เธอพูดจริงหรือพูด
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริงปะเนี่ย
เล่น
ขวัญ
พูดจริง
เออ
เออ
เพราะว่าทุกวันนี้ขวัญก็คือถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่กับช่างทำเล็บ
เออ
แล้วก็นั่งทำเล็บตัวเอง แล้วขวัญรู้สึกว่า เอ๊ะ เล็บมันเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่มีแฟนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือเราหาคนมาเทคโอเวอร์ร้านเล็บเราดีกว่า แล้วเราไปหาแฟน
ไม่เรื่องเทคโอเวอร์ร้านนี้ก็คือเรื่องจริงที่
เออ
เรื่องจริง
จะบอก
ประกาศได้
ก็คือโสดไอโสดเก่งแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันจะเราจะไม่ลดสเปคตัวเองไม่ลดมาตรฐานตัวเองใช่ไหมเพื่อที่จะมีแฟนหรือว่ายังไง
ขวัญไม่ได้เจอใครเลยค่ะ จริงๆ เพราะว่าอยู่แต่ร้านทำเล็บ
ขวัญอยู่แต่กับเล็บ
ก็จะมีอาจจะมีแฟนเป็นช่างทำเล็บได้ถ้าอยู่นานกว่านี้
เอ
เออ
ทำเล็บอยู่แต่
ต้อง
อุปสรรคของการไม่มีแฟน
ตอนนี้ต้องถอยออกมาจากร้านทำเล็บก่อนค่ะ
เออ
ใช่
จริงๆมีคนชวนไปมูบ้างไหมคะขวัญแบบว่าขอที่นี่ดีขอที่นี่ดี
เออ
ไปแล้วไปถึงเชียงใหม่ก็ไปแล้ว ที่ไปไหว้ขอพระเยอะๆไม่ได้ขอเงินขอคู
เออ่ได้บ้างไหมฮะได้บ้างไหม
เออได้บ้างไหมคะ
ก็โสดนี่ไง
มันมีแววแวะเข้ามาแวะเวียนบ้างไหมคะขวัญ
เออไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็มีบ้างค่ะ
อืม
อันนี้โสดมานานยัง
แต่
แต่
ขวัญ
อะโสดเออ
โสด
ขวัญอันนี้โสดมานานยัง
ชอบจัง
โสดมานานแล้วค่ะ ก็ นานแล้วค่ะ
เออ
มีคนมาคุยคุยทำให้รู้สึกแบบว่าเราอยากจะออกจากร้านเล็บบ้างไหมอะไรเงี้ย
ก็มีแต่ว่าพอพอการที่เรามีมีความรับผิดชอบอะค่ะ เราออกไปไม่ได้ อันนี้คือพูดซีเรียสจริงๆนะ มันมันมีสิ่งอะไรที่เราต้อง handle อยู่อย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบเอ้ยธุรกิจตรงเนี้ยขวัญหาคนที่เขาอยากจะทำแล้วเติบโตมาแล้ว take over ร้านขวัญไปดีกว่า เพราะว่าขวัญมีให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะแบบตกแต่งหน้าร้านคือคุณแค่แบบมาแล้ว manage ต่อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนอุปสรรคเราตอนนี้คือเหมือนไม่มีเวลา
ใช่
ขวัญขวัญไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาแบบพักไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง ตื่นเช้ามาคืออ่านไลน์กลุ่มพนักงาน
ค่ะ
กินข้าวกับพนักงาน เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสเปคเราตอนนี้ล่ะ เพราะบางคนเขาไปขอบอกก็ต้องมีสเปคตอนนี้เปลี่ยนไหม
เออมี reference
สเปคไม่ต้องมี
เออ
ชัดเจน
แล้วค่ะ
ไม่มี
ใครก็ได้
สเปคไม่ต้องมีมาแล้วค่ะ
เราต้องมาแบบไหนคะถึงจะได้เป็นแฟน
มาแบบเหนือเมฆ
เออ
เออ
บินมาเลย
บินไปเลยลอยมาเลย
เออ
เอาดีๆเลยเขาบินมาจริง
พี่ขวัญพอเราเซ็งร้านอย่างนี้เราจะเสียดายไหมพี่
อะไรนะคะ
เราจะเสียดายไหมถ้าเราเซ้งไปร้านพัง
ถ้ามีคนมาดูแลอ่ะ
เออ
เออขวัญขวัญไม่ได้เสียดายนะ แต่ว่าขวัญรู้สึกว่าขวัญมอบโอกาสมอบอาชีพให้คนอื่นมากกว่าเพราะว่าขวัญมีสิ่งที่ขวัญต้องไปหยิบจับทำอะไรอย่างอื่นที่มันมากกว่านี้
อืม อืม
แล้วก็เรามีที่แบบคนอื่นเขาสามารถไปสร้างประกอบวิชาชีพได้อีก แล้วก็ขวัญเชื่อว่าคนที่เขาอยากทำเล็บอยากต่อขนตาอยากมีหน้าร้านที่สวยๆแบบเนี้ยมีเยอะแต่หายาก ซึ่งตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องตกแต่งแล้ว ก็แค่มาที่ร้านขวัญคุณก็จะเห็นที่ร้านของขวัญเนี่ย take over ไปไปเป็นของเขาเขาเป็นเจ้าของได้เลยขวัญขายขาดแล้วก็ไม่เก็บ จี พี ด้วย เราถือว่าขวัญทำมาแล้วขวัญก็ให้ เพราะว่าเงินได้มามากพอแล้วค่ะ
เอ
เลิ
แต่ถ้า
อ
ศ
คนเข้ามาจีบก็พร้อมเปิดเนาะ
ถ้าจีบตุลาไปก่อนแล้วก็จีบ
เอาร้านทำเล็บออกไปจากขวัญก่อน
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่งั้นคือเราก็จะแบบว่า ทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ติดอย่างเดียวก็คือร้านทำเล็บนะคะ
ใช่ แล้วเราอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
โอ้คอนเซ็ปต์ตอนนี้ก็คือสวยโสดมีร้านทำเล็บเนาะ สวัสดีอีกทีหนึ่ง
ยังไง
สวยโส
สวย
อ่ะ
ดเก่ง
โสด เก่ง
เออ
take over ร้านทำเล็บไปเลยค่ะ
แล้วก็เดินก็เชียร์ด้วยนะ
ชอบ
โอเคค่ะ
เชียร์เก่ง
ไม่ก็คือ